หาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับที่อัญเชิญจบไปนะครับโดยคุณครูอับดุลลอฮ์ มณีดำนะครับในนามคณะกรรมการจัดงานนะครับในนามท่านอิหม่ามไฟซอล โครงเซ็นนะครับก็ ยะซากัลลอฮุค็อยรอนนะครับขอบคุณคุณครู อับดุลลอฮ์มณีดำนะครับที่ให้เกียรติมาอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเพื่อเป็นตะบะรุกบารักัตสิริมงคลนะครับในการ เปิดงานวางศิลารากฐานในโอกาสนี้นะครับในโอกาสนี้นะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญนะครับผู้แทนจุฬาราชมนตรีนะครับท่านอาจารย์ประสานศรีเจริญขึ้นสู่ณบนเวทีนะครับพร้อมกันนี้ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านณัฐชัย นำพูลสุขสันต์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีได้ขึ้นมากล่าว นะครับรายงานต่อท่านประธานและก็อีกท่านหนึ่งนะครับเชิญท่านอิหม่ามไฟซอล โคงเซนนะครับได้ขึ้นสู่ณบนเวทีนะครับขอเรียนเชิญทั้งสามท่านณโอกาสนี้ครับผม
ครับเรียนท่านประสานศรีเจริญผู้แทนจุฬาราชมนตรี กระผมนายณัฐชัย นำพูลสุขสันต์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ในฐานะตัวแทนคณะกรรมการมัสยิด มูฎีอะตุ้ล อิสลามียะห์ ผู้นำศาสนา พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเพชรบุรีโดยเฉพาะ ชาวชุมชนคลองแหลมแห่งนี้ รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับท่าน จังหวัดเพชรบุรีมีมัสยิดที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทั้งสิ้น สิบหก มัสยิด กระจายอยู่ในสามอำเภอคือชะอำท่ายางเมืองและบ้านแหลมนะครับ โดยการจัดงานครั้งนี้เนี่ยเป็นการจัด พิธีวางศิลารากฐานอาคารมัสยิด โดยมีวัตถุประสงค์ในการก่อสร้างอาคารมัสยิดหลังใหม่ทดแทนหลังเก่าซึ่งมีสภาพชำรุดทรุดโทรมซึ่งจากประวัติทราบว่าได้มีการใช้งานมายาวนานเกือบหกสิบปี ตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยปัจจุบันทางมัสยิดได้เปิดสอนศาสนาทั้งในระบบปะเนาะคือนักเรียนประจำนะครับจำนวนแปดสิบคนและแบบฟัดดูอินเบื้องต้นให้กับเยาวชนและประชาชนทั่วไป จำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบคน มีผู้สอนจำนวนสิบคน ขณะเดียวกันมัสยิดแห่งนี้ยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของศาสนิกชนชาวมุสลิมในพื้นที่ ซึ่งมีสัปบุรุษ ประจำมัสยิดประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน และใช้เป็นศูนย์กลางในการประกอบกิจกรรมทางศาสนาอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งสอดคล้องกับหลักการของกระทรวงมหาดไทยที่ให้ความสำคัญกับกลไกบรมก็คือบ้านโรงเรียนและก็มัสยิด ในการวางรากฐานเพื่อสร้างความเข้มแข็งของพื้นที่ ให้มีการเกื้อหนุนต่อกันระหว่างมัสยิดและชุมชน อันจะส่งผลให้เกิดความรักความสามัคคี และเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชน สามารถสร้างสรรค์สังคมไทยให้เป็นสังคมที่มีคุณภาพและเป็นสังคมที่มีความสุขอย่างยั่งยืน กระผมและพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเพชรบุรีรู้สึกปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่ง และขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับที่ได้เสียสละเวลามีค่า เพื่อให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีวางศิลารากฐานของอาคารมัสยิด มูฎีอะตุลอิสลามยะห์ในครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านประสานศรีเจริญผู้แทนจุฬาราชมนตรีได้กรุณากล่าวให้โอวาทผู้ร่วมงานและประกอบพิธีวางศิลารากฐานในลำดับถัดไปกราบเรียนเชิญครับ